ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผม เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า อ่าก็วันนี้เนี่ยเรามีภารกิจอีกแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ภารกิจของเราเนี่ยเราจะไปช่วยรถเกี่ยวข้าวกันก็คือรถเกี่ยวข้าวนี่ติดลมนะทุกคนโอ้โหเมื่อคืนเนี่ยบอกกับฝนตกด้วยแหละแล้วทำให้แบบดินข้างล่างมันไม่ดีนะทุกคนนะอ่าวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเจ้าแคทนะทุกคนนะนี่คันนี้เป็นแคทสามสองศูนย์ สามสองศูนย์ Next Gen น่าน่าจะ Next Gen นะ <laughs> ก็เป็นรถของสจต้นส่งให้เล่นโอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับผมนะอ่าก็วันนี้เนี่ยเราไปกับคุณปู่ร็อกกี้อีกแล้ว <laughs> ก็นานๆที่พาปู่ออกมาเล่นนะทุกคนอ่าก็เป็นรถเทรลเลอร์นั่นเองอะไรเนี่ยวัยรุ่นลาซาด้า <laughs> วัยรุ่นลาซาด้าก็มาว่ะทุกคนโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราจะเอาแคทออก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 ไปไหนวะออกมาขึ้นรถเทรลเลอร์เนี่ยโอ้ยพูดอะไรวะ <laughs> โอเคครับผมไปนี่ภายในก็กว้างๆเลยนะทุกคนนะดูดิยังสวยเลยครับผมโอเคครับไปเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะโอ้โหแคทโฉมนี้เนี่ยมันหล่อมากเลยนะทุกคนผมชอบตรงสติกเกอร์มากเห็นไหมเออเอาบูมอาขึ้นครับผมโอ้ยชนชนไหมเนี่ยชนข้างบนไหมเนี่ยเอาดูไงวะโอ้เดี๋ยวผมเอาออกไปขึ้นข้างนอกแล้วกันนะทุกคนนะไปเลยครับผมไปเลยครับไปเลยครับปั๊บปั๊บโอเคเดี๋ยวผมไปเอาเทรลเลอร์ออกมาก่อนละกันนี่เทรลเลอร์เอาขึ้นไงวะโอเคขึ้นได้ละคันนี้มีไฟลำโพงด้วยดูดิก็เท่เลยทุกคนโอ้โหอย่างแจ่มอะ โอเคครับผมนี่ออกมาเลยครับผมออกมาเลยโอเคเดี๋ยวเราเอารถขึ้นกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โหดูหน้าลอยเลยเนี่ย <laughs> ต้องขึ้นระวังนะลูกพี่นะอุ้ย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 ล้อลอยแล้วดูดิโอ้หน้าลอยอย่างสูงเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยคันนี้มันไต่ขึ้นได้ด้วยทุกคนโอ้โหเดี๋ยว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 โอเคครับผมขยับเดินหน้ามาอีกได้ไหม โอเคต้องเล็งให้ตรงนะ โอเคครับผมน่าจะประมาณนี้แล้วกัน นี่เดี๋ยวเราเก็บบูมอาร์มก่อน โอเคครับผม นี่ตรงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดับเครื่องไว้นะทุกคนนะ ไปออกเดินทางเลยละกัน ไปลูกพี่ขับช้าๆเดี๋ยวแมคโครตกรถเอานะ เอ้ยระวังครับผม โอ้ ทางก็แคบซะเหลือเกิน โอ้เอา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 โอ้ โคตรสวยเลยนะ โอ้ทุกคนดูดิเพิ่งออกจากบ้านมาไม่กี่ก้าวเองดูดิ โอ้โหพลิกคว่ำซะแล้วอะไรวะ โอ้โหอย่างสวยเลยนะทุกคน มันขึ้นเองได้ไหมเนี่ย เออลองดูครับผม เอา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  เดี๋ยวลงคลองอีกนะลูกพี่นะ นั่นนั่นไงนั่นไงโอ้โหโอ้โหกูว่าแล้ว โอ้สวยเกิน โอ้ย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  ทำแล้วนี่ โอ้โหโคตรชุลมุนนะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมเอาขึ้นเทรลเลอร์ใหม่ก่อนนะทุกคนนะ โอ้เดี๋ยวโอเคครับผมเล็งให้ตรงก่อนนะทุกคนนะ โอเคครับผม นี่ โอ้ชอบตรงที่มันไต่ขึ้นได้นะทุกคน มันไม่ต้องค้ำข้างหลังไอ้ดิ โคตรแจ่มนะครับผมนะ โอเคครับผม นี่เดี๋ยวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ โอ้ยต้องขับดีๆนะต้องระวังให้มากขึ้นเลยนะทุกคนนะ โอ้สวัสดีครับผม แคปนี่ฐานกว้างมากหรือว่าผมขึ้นไม่ตรงวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยระวังครับผมระวังระวัง ทางเอียงทางเอียง รถก็เอียงเหมือนกันเนี่ย โอ้ทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมขึ้นแมคโครใหม่ดีกว่านะเออ ถ้าแบบนี้ไม่ไม่น่ารอดว่ะเดี๋ยวมันตกรถอีก เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งฐานใหม่ก่อนนะ โอเคครับผมนี่เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะไปหน้างานเลยแล้วกันนะทุกคนนะ นี่ตรงแล้วครับผมตรงแล้ว โอ้ภายในล็อกกี้คันนี้สวยมากเลยทุกคน ไปเลยครับต้องไปช้าๆนะแมคโครนี่แมคโครยิ่งแต่คันใหญ่ๆด้วยหนักเกินนะ <laughs> คว่ำไปแล้วรอบหนึ่งนะอะไรวะ ไปเลยครับผมไปช่วยรถเกี่ยวกันนะทุกคนนะ โอ้เบรกเบรกเบรกทางรถไฟทางรถไฟ <laughs> อ่าโอเคครับผม โอ้ล็อกกี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ทางก็เอียงเกินดูดิ โอ้ยเป็นตะลมแทนอ โอ้ ทางไม่ค่อยดีเลยนะทุกคน ธรรมดาแล้วทางแบบตามป่าตามเขาก็จะลำบากนิดนึง นี่ไปเลยครับผมไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปช่วยรถเกี่ยวกันนะทุกคนนะ โอ้เบรกเบรกเบรกอย่าขับเร็วลูกพี่ <laughs> เอ้า เดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเหมือนผมเห็นอะไรแวบๆนะ ลงก่อนลงก่อนโอ้นี่ไง รถเสียหลักอะไรตรงนี้ลูกพี่ <laughs> โอ้อะไรของพี่แกวะนี่ต้องให้ผมช่วยไหมเนี่ยโอ้โห แล้วแล้วขนข้าวมาด้วยผมคิดว่าน่าจะไปเอาข้าวมาจากแปลงนี้นะเนี่ยเอออ๋อจำได้แล้วไอใน stream เออที่ผม stream เกี่ยวข้าวล้อยางนะทุกคนใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้เลย <laughs> รถเสียหลักโอเคเดี๋ยวผมจะ เอาเทรลเลอร์ขึ้นไปจอดก่อนนะ นี่ไงรถเกี่ยวเราที่มันติดเห็นไหมทุกคนอยู่ข้างหน้าสมบูรณ์พัฒนานั่นเองนะรถป๊อปนั่นเองนะทุกคนนะ เออแล้วผมจอดตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวไปเอารถเก็บกู้รถคันนั้นขึ้นก่อนนะทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะลงตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเก็บกู้รถกระบะขึ้นแล้วก็ไปเอารถเกี่ยวขึ้นนั่นเองนะทุกคน เฮ้ยไปเลยครับผม เดี๋ยวเราจะเล่นมุมมองภายในไปด้วยนะทุกคน เพื่อความสมจริงนั่นเอง ปั๊บโอเค ลงเลย โอ้หน้าลอยอีกแล้ว เดี๋ยวผมลงกันเลย โอ้ ยกล้อสูงแทนลูกพี่ นี่ ครับ โอเคครับผม ไปช่วยรถรถอะไรวะรถกระบะเออ ช่วยรถกระบะกันเลยนะครับผมนะ กระบะตกคลองเอ้ยไม่ใช่กระบะตกคลองรถพ่วงตกคลองนะสงสัยคนขับเมาบ้างเนี่ย เฮ้ย เราจะเอาขึ้นยังไงวะเดี๋ยวถอดก่อนได้ไหมเนี่ย โอเคมันถอดได้อยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากระบะออกก่อนละกัน โอ้โหโตโยต้า ดำดุโคตรหล่อนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราเอาพ่วงขึ้น โอ้แล้วผมจะเอาขึ้นยังไงวะนี่ ขึ้นได้ไหมเนาะ ปั๊บเกาะขึ้นเลยนะทุกคนนะ อุ้ยอุ้ยขึ้นละมาแล้วมาแล้ว เอ้า ตกเฉยเลย โอ้ยถอยมาลูกพี่ถอยมาลูกพี่ ถอยมาเลยครับผมถอยมาเลยครับ โอเคครับผมขึ้นมาแล้วนี่ โอ้ โอ้ใจเย็นใจเย็น <laughs> โอเคครับผมทุกคนขึ้นแล้วนะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part ที่สองนะครับ